สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ หลังจากที่ กลับมาจากลีเปะแล้วนะคะ เราก็ต้องลุยกับการทำงานกัน แต่วันนี้นะคะเราได้ รับเกียรติจากซุปตาท่าควายนะคะ ซึ่ง เป็นแม่นมของลาล่ากับพี่จ๋าเองนะคะ มาดูแลในวันนี้ เพราะว่าเราจะเข้าเมืองกันลาล่าเข้าไม่เป็นเราจะไปกันที่ดีโด
ลีโดค่ะ
ดีโล
ลีโดค่ะ
คืออะไร ขอตบมือต้อนรับซุปตาท่าควายคุณแม่ต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปลีโดนะคะคนอื่นเคลียร์ก่อนไปลีโด
ลีโดนะคะแม่
ลีโดอยู่ที่สยามสแควร์
แล้วดีโดมันคืออะไรคะแม่
ดีโดอันนั้นดิวโดค่ะ
เอาดีไหม แม่ใช้บ่อยไหมคะ
ดิวโดเหรอคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ
อ๋อ ของไม่เคยขาดว่างั้นเถอะ
ของไม่ขาด ไม่ต้องพึ่งดิวโดนะฮะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะ ไปถึงแล้วทำอะไรกันบ้างค่ะวันนี้ได้คุณแม่แล้วก็ไปดูแลค่ะตามไปค่ะ
เป็นคนขับรถค่ะ
ค่ะ โอ้เราถึงสยามกันแล้วแม่ตรงนี้เขาเรียกสยามแล้วค่ะแม่
สยามสิจ๊ะ คุณแม่ตกใจหมด
แม่ไม่ตกใจไม่ต้องตกใจตัวเองนะคะกล้องหนูสวยทุกคนค่ะ
คุณแม่หาที่จอดรถอยู
ตอนนี้หาที่จอดรถนะคะอันนี้ก็จะเป็นการมาสยามคือนับครั้งได้ตั้งแต่เกิดมานะ
่ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าสยามสแควร์นะคะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
คือเป็นแหล่งที่แบบว่าเด็กวัยรุ่นนะคะ
อ๋อ
มาเดินเล่นมาช้อปปิ้งเป็น ย่านแบบว่าศูนย์รวมของวัยรุ่น
อ๋อ ทำไมเวลาหนูมาสยามอะไรแถวเนี้ยหนูตื่นเต้นทุกทีเลยมันตื่นเต้นตื่นเต้นแม่
ก็หนูไม่ค่อยเข้าเมืองไงคะ หนูจะอยู่ย่านชานเมือง
ใช่
ก็เห็นไหมคะคุณแม่ก็เลยต้องเดือดร้อนคุณแม่พาหนูเข้ามาเม
ใช่ค่ะต้องเดือดร้อนคุณแม่ถ้าเข้าเมืองต้องให้คุณแม่นะคะ
ือง เพราะคุณแม่นี่เป็นคนในเมืองนะคะ
ค่ะ คุณ
อยู่ในเมืองตลอด
อ๋อนี่สาวในเมือง
อ้าวนี่ก็ดูสิคะที่จอดรถก็ไม่มีเพราะว่าเขาทำเป็นกิจกรรมอะไรหมดเลย
อ๋อ หรือว่าเราต้องจอดในห้างคะ
เดี๋ยวต้องทงก็ขึ้นไปจอดลานจอดรถด้านหลังแล้วมั้งคะเนี่ย
ถ้าหนูมาหนูก็ไม่รู้ว่า โรงจอดรถไอ้ลานจอดรถอยู่ตรงไหนอีกแล้วอะค่ะ
ด้านหลังค่ะเนี่ยมีจอดรถอยู่
มันไปทางไหนต่อ
แล้วเขานัดเราตรงไหน
ดีโด
อะไรนะ
ดีโด
ลีโด
ลีลีดี
ลิ
ลีโด
ลีโดอยู่ทางโน้นลงหนังเก่าอีบ้า
อ๋อ
อ๋อจริง นางก็จำไม่ได้เนาะว่าโรงถ่ายอยู่ตรงไหน
ขอบคุณค่ะ
นึกออกหรือยัง
เด็กสยามรู้จักหนูด้วย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเด็กสยามรู้จักเธอ
ดีใจจังเลย
เอาไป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 
ไปทางไหนอะ
ทางนี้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  ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นมากอะ โอ้ยเป็นอย่างนี้เอง
มากับเพื่อนๆเหรอ
มากับเพื่อนๆตอนแรกว่าจะใส่ชุดผ้าไหมเตรียมชุดผ้าไหมมาเดิน
หรือว่าเป็นคุณครู
แต่งตัวไม่ถูกเหรอ
ก็ที่ออกคือตอนแรกใส่ชุดนี้มา แล้วก็นี้ก็
ก็เลยเปลี่ยนหน่อย
ไป
ก็บอกว่าอยากได้ความเป็นไทยก็เลยว่าจะใส่ชุดผ้าไหม คิดผิดอย่างแรงเลย
เอาไปไปค่ะ
อัดรายการไม่ทัน
ไปไป
นี้นะครับเราก็อยู่กันที่บ้านแม่แจ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปกติเนี่ยเขาใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมงครับแต่ว่าเราหลงนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ อากาศก็กำลังดีนะครับ สถานที่แรกนะครับผมจะพามาดูร้านนี้เลยกาแฟสดจำชื่อข้างในมีอะไรกันบ้างตามมาได้เลยครับทุกคน
ว่าจะทำได้หรือเปล่า น้องปืนน้องปืนค่ะ
ครับสวัสดีครับเชิญ
กราบสวัสดีทุกท่าน Say hello everybody. Thank you. Welcome.
สวัสดีพี่ลาล่าด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ Everybody ready? Yeah. ลาล่ามันก็เป็นลาล่าขึ้นมาทันที มันนี่คือที่ไปที่มาคือ nickname นี้ก็คือพี่อีฟตั้งให้ ใช่ค่ะ
AKA เหรอครับ
อย่างก่อนนะ
AKA เหรอ
เอ
ฉายา
ฉายา What?
ไม่รู้เรื่อง ครับ แล้วเคยเจอแบบพวกกระแสดราม่าแบบ คอมเมนต์ด่าแรงไหมครับ แล้วแก้ปัญหายังไง
ที่สุดด้วยความสวย ยิ่งตอนนี้ <laughs> ยิ่งตอนนี้ยิ่งเจอหนักมาก ตอนแรกๆพี่ก็ so sad มากๆนะ ด่ามาด่ากลับ
So sad คือ
สู่ในแบบของฉันได้
ใช่
ฉันไม่จำเป็นต้องเอาตัวฉันไปเปรียบเทียบกับใคร ถ้าเอาพี่ลาล่าไปเปรียบเทียบกับ
ยาย่า
ใครงามกว่ากันเอาแบบนี้
ทั้งสอง
เห็นไหมถ้าวันเนี้ยเราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนกลุ่มนั้น นั้นเราจะรู้สึกแม่ แฟนคลับมารอหนูเต็มเลย
อืม
ดูดิ
ดูดิดูดิ โอ้ คนเยอะมาก
เขามารอหนูใช่ไหมแม่
ฮะ
เขามารอหนูใช่ไหม
ป้าเขามารอคนอื่น
โอ้
โอ้
โห
ดีใจอะตื้นตันใจ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ ไร้วิน
ไหลวินไหลวิน เต็มเลยอะ
ตกใจคนเยอะไม่เคยเห็นคน
นึกว่าเขามาดูลาล่าใช่
โอ้ พอมาดูไบรท์วิน
โอ้เหรอ
ดูดิ
โอ้
ดูดูดู
ทำยังไงคนถึงจะมาดูเราเยอะขนาดนี้ แก้ผ้าเดินได้ไหม โดนไล่ออกจากห้าง
ขนาด ถึงเดินแก้ผ้าแล้วก็นะกูว่าเขาก็จะรอดูไบรท์วิน
พาไปไหนนะคะ จะพา
ไปลอดอุโมงค์
ไปลอดอุโมงค์
อืม
ลอดแล้วได้ผัวไหม
ได้
ได้เลยนะ
ได้ โอ้โหตื่นตาตื่นใจอ่ะ
ไปดูกันไปดูกัน เรียกว่าอุโมงค์
โอ้โห
อุโมงค์อะไรแม่
อุโมงค์ MRT
อุโมงค์ MRT
อ๋อ
อยู่ แถว อยู่ตรงสามย่าน
ใช่
อันนี้ครั้งแรกของสองแม่ลูกนะจ๊ะ ครั้งแรก
ครั้งแรกไม่เคยลอดอุโมงค์
ครั้งแรกใช่
แต่วันนี้ก็พอมึงถ่ายรูปนิดนึงคนไม่เยอะ
เราจะถ่ายรูปไปฝากนะคะเราจะถ่ายรูปไปฝากนะคะ มารอชมรูปสวยๆกันจ้ะ นี่นะคะอุโมงค์เสร็จภารกิจถ่ายรูป วันนี้ตั้งใจมาแค่ถ่ายรูปในอุโมงค์
ก็มาแต่เนี้ยมาแค่เนี้ย
มาแค่นี้
ไม่ได้ว่าจะมาเดินเที่ยวอะไรไม่ใช่นะ ก็เขาเปิดมาตั้งนานแล้วไม่เคยมา ก็อยากจะรู้ว่าอุโมงค์เป็นยังไง โอเค
โอเคค่ะ
เออโอเคปะล่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอชมภาพสวยๆค่ะ